แล้วว่าไปก้อนนี่บ่บ่ไปตะเบิ่งกอปุ่น
คันใส่เรือเพิ่นไปส่งให้เพิ่นไปส่งไปก่อนนั่นเลยครับ ให้เพิ่นไปส่งลงลงไปนี่ก็เสียงแล้วพาไปดอกพญาหัวไปลงไปทางนี้ ไปอยู่เกาะกลางพุ่นตัวนี้มันมันจุกุมันหม่องย่างยากย่านพากันลงตกโศกตกเหว เกาะต่อไปมันเป็นตาดมันเป็นตาดเป็นเฮานางเป็นหาดเป็นตาดหินมันก็จะเป็นตะยางตะเศร้า
ก็สิอัน เออมิแต่พระอาจารย์น่ะเพิ่นสิไปนอนอยู่พุ่นนี่ก็มีตั้งแต่ออกตนญาติโยมเพิ่นสิเฮ็ดหาเฮ็ดจังหันน่ะก็มื้ออื่นเช้านี่ไปหาเพิ่นมา
อ๋อ ครับครับ เออนึกว่าเขาไปนอนนำเพิ่นเขาไปกระมวลได้อยู่มันเป็นเดือนแจ้งสิ เกาะตัวนั้น
มันหลายอย่างบ่บ่ขนเข้าไปดอกมันลำบากครับ
อ๋อนอนอยู่ศาลานี่นอนนี่
นอนอยู่ศาลานอนอยู่แพนี่ละ
ครับครับ
นอนอยู่พื้นพื้นนี่ละ
เอ
ครับฝนตกก็โกยเข้าหัน
อ ครับครับ เออยังเขาถ่าย YouTube แหน่จักหน่อยเป็นบรรยากาศเพิ่นมาเที่ยวแก่งสะเลกอนพี่น้อง
เออถ่ายรูปครับ
มีพระสององค์เนาะแล้วก็พอออกไม่ออก ญาติโยมเพิ่น พากันมานอนเล่นเกาะแก่งสะเลกอนพี่น้องมื้อนี้เนาะ เพิ่นมาจากทางไหนครับผม
อำเภอเดชครับ
โอ้พี่น้องมาจากอำเภอเดชอุดมครับ เพิ่นมาเที่ยวแก่งสะเลกอนนะพี่น้องนี่ อ่าเพิ่นสิพากันเขาไปนอนอยู่กลางเกาะเพิ่นไปนอนดอกไปชมบรรยากาศมื้อนี้มันจักค่ำเนาะเดินแจ้งงามแต่ได้มื้อนี้ บรรยากาศให้แต่เด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ยพอดีละเดือนแจ้งดี ครับครับ พุ่นละเขาไปชมวิวอยู่ต้นนั้นละถ่ายรูปถ่ายหยังยามคืนเดือนแจ้งเหมาะแห้ง เป็นตาดหินมันบ่มาลกโคกเกกจังซี่มันเป็นตาดเป็นยาวนั่งบรรยากาศสวยงาม
แม่ก็เราอยู่
อืม ผมเขาไปถ่ายรูปลง YouTube ประจำเกาะตัวนั้น มันเป็นวิวเป็นตาดงามดี อืม ครับพี่น้อง อันวัยรุ่นเพิ่นก็เล่นอยู่ทั้งแก่งสะเลกอนก็มีแต่ว่าน้ำปีนี้มันนั่นหลายแน่น้ำมันบ่ลดเร็ว
เออบอนหันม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 ันเลิกบ่ครับบอน ไอ้อันบอนน้ำไหลตาดตาด
แม่นมันมันบ่เลิกแต่ว่ามันหักไหลเร็วมันเป็นผัก
โอ้
มันเลิกอยู่ว่างกลางน่ะ
เด้กลางเด้คลองคลองเรือเขาเจ้าขึ้นมา
ถ้าถ้าแม่นสมมุติว่ามีเสือกผูกมาฟังนี่นั่นไปนำเสือกก็ได้บ่
อันได้ บ่ว่าปกติน้ำมันก็บ่ลดมันบ่หลายปานนี้ดอกถ้าถ้าถ้าน้ำเฮาปกติแต่สมัยแต่ก่อนๆนะ
โอ้
เดี๋ยวนี้บ่นะน้ำเขื่อนเพิ่นน้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงอยู่นี่
แล้วแต่เพิ่นสิกั้น
แม่นเพิ่นปล่อยน้ำมากก็คือขึ้นมื้อขึ้นมื้อลงมื้อขึ้นปกติมันลดลงหลายแล้วเดือนมีนาเมษา แต่ปีนี้น้ำยังหลาย อืมครับ พอออกญาติโยมเพิ่นพา
เอาเสียทางไหนบาดนี่
พระอาจารย์มาเที่ยวพี่น้อง
เสียหยัง ดังดังไฟบ่
บ่
เพิ่นมาจากจังหวัดเดชอุดมโอ้อำเภอเดชอุดมเนาะ จังหวัดอุบลราชธานีแหละครับผม เพิ่นยังได้ปลานำในพ่อคำเพชร ก็สิบ่ได้แบ่งเพราะว่าพี่น้องเพิ่นสั่งไว้ล่ะเพิ่นสิมาเอาเขาเลยบ่ได้แบ่งเพิ่น เพิ่นขอแบ่งก็ได้ เพิ่นอยากเอาไว้จังหันมื้อเช้าเนาะ แล้วถามเบิ่งในตู้ตู้ปลาเพิ่นนี่ก็มีดอกพ่อใหญ่หัว
มีอยู่ได้ได้ตัวหนึ่งอยู่
อืม เออถามเบิ่งนำเพิ่น
ปลาจูบได้ตัวหนึ่ง
ผมเพิ่น จำกัดพะโลนี่ก็ได้ฮะ
สี่โลกว่า
เออถ้าสั่งปลาเออถ้ามื้ออื่นเช้าพุ่นนะเที่ยวพุ่นไหนปลาหยังปลาเถี่ยปลาอีกำอะนะ
แม่นเพิ่นสิได้อยู่ดอกยามมื้อเช้าเพราะว่าเขาเจ้าเพิ่นมองเพิ่นหยังอยู่
ครับ
โอ้ยมาพอดีแดด แดด บ่แดดปานใดพี่น้องอากาศเริ่มเย็นละ สี่ห้าโมงแลงเนาะ นี่บรรยากาศงามพระอาจารย์เพิ่นสิต้มน้ำร้อนกินกาแฟกันล่ะครับผม อ่ะพี่น้อง <laughs> ชาว YouTube เฮาล่ะเขามารับชม บ่ครับบ่ได้ขายพี่น้องเพิ่นสั่งไว้คือกันนี่ ป้าเพิ่นก็ขอซื้ออยู่แต่ว่ามันบ่ได้ขายจำกัดพะโลผมก็ได้ สามกิโลพอดีเพิ่นสั่งก็เอาให้เพิ่น
ในพอดีกับข้าเจ้าสั่ง
แม่น
เรือลำนั่นก็คือสิขายเบิดแล้วเนาะ
นี่ละเรือพญหัวที่เราสิพาไป เราสิพาข้ามไปเกาะนั่นกับเรานี่แหละ แล้วแต่เพิ่น เลือกเบิ่งเพิ่นก็ฮู้จักอยู่บรรยากาศหม่องใดเป็นตานั่งตาเช้า
ก็ไปส่งพระอาจารย์เพิ่นก็จังออกมา
อ่ะ เออไปพุ่นครับไปขึ้นอยู่ทางแพพุ่นเด้อ ขึ้นอยู่แพพุ่นน่ะขึ้นเรือ
ขึ้นแค่ขึ้นแค่
อืมขึ้นแพพุ่นละเพิ่นสิข้ามไปส่งเกาะก็ได้
อุ้ย
มันมันมันสิตื่นมันสิบ่อันนี้เรือเราสิมันตาตาม
อืมเราฮู้จักเราฮู้จักหม่องพาไปเราฮู้จักครับ เราฮู้จัก เออเพิ่นพาไปดอกบ่ยากเพิ่นพาไป มันไปได้เบิดแล้วน้ำช่วงนั้นมันมันเรือมันแล่นได้อยู่ ไปพี่น้อง อันนี้คือ ญาติโยมจากอำเภอเดชอุดมเนาะ กับพระอาจารย์สององค์เพิ่นพากันมา พักแรมอยู่เกาะแก่งสะเลกรดอนใหญ่เฮาพี่น้อง เพิ่นสิเข้าไปอยู่ไปพักแรมค้างคืนอยู่กลางเกาะ กลางเกาะใหญ่พี่น้อง แก่งสะเลกรเนาะเนาะนี่ก็มาหลายท่านญาติโยม สงสัยมื้อเช้าเพิ่นก็สิสันจังหันอยู่พี่ละอยู่เกาะแก่งสะเลกรพี่ละพี่น้อง เพิ่งอุปกรณ์เพิ่นเตรียมกันมาเนาะ เตรียมกันมาหลายพี่น้องเอ้ย อุปกรณ์อาหารการกินละ น้ำในเป๊ปซ่งเป๊ปซี่เพียบพี่น้อง พ่อของเพชรก็เอาเรือเขามาจอดพอดี มาจากลองมองไล่มองเนาะ อ่ะก็พอดีมาพอเพิ่นก็พอดีได้ถ่ายบรรยากาศลงช่อง YouTube ให้พี่น้องได้รับชมน้องกัน ว่าแก่งสะเลกรเฮามีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวประจำ บ่สมคำที่พ่อคำเพชรได้เว้าได้กล่าวไว้บ่เนาะ มีคู่มือพี่น้องนักท่องเที่ยวเฮามาชมบรรยากาศ เกาะแก่งสะเลกรมีมากคู่มือพี่น้องบรรยากาศค่ำๆจังซี่จะมีมา บ่ว่าพระสงฆ์องค์พระเจ้าบ่ว่า นักท่องเที่ยวที่เพิ่นชมคลิปหรือว่า นั่นเนาะเพิ่นก็ฮู้ว่าแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้มันก็ เปิดมาหลายปีแล้วพี่น้อง
เอาต้นน้อยๆนั่นได้ล่ะโอ้พูดไม่ใช่จอย
เพิ่นสิพากันไปขึ้นเรือพี่น้องมีจะมีเรือ มีเรือข้ามไปส่งเพิ่นเนาะ ข้ามไปส่งเพิ่นอยู่กลางเกาะแก่งสะเลกอนพี่น้องเพิ่นกำลังสิย่างไปขึ้นเรือเพิ่นล่ะพี่น้อง อืมไปเดี๋ยวพ่อคำเพชรก็สิย่างไปเบิ่งเพิ่นขึ้นเรือ เขาไปเกาะแก่งสะเลกอนพี่น้องไป
ใต้ละศาสตร์
พระอาจารย์เพิ่นก็สอบถามว่าช่องใดล่ะช่องพ่อคำเพชรถ่าย YouTube ช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขงพ่อคำเพชรก็ได้แนะนำเพิ่น เพิ่นก็จะได้เข้าไปเบิ่งไปติดตามช่องพ่อคำเพชรเนาะ เป็นกำลังใจให้ เพิ่นกำลังจะขึ้นเรือพี่น้อง ขึ้นเรือ เพิ่นจะพากันเข้าไปเกาะแก่งสะเลกอน อันนี้เห็นภาพบรรยากาศสดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะที่พ่อคำเพชรเคยว่าว่านักท่องเที่ยวเฮามากะ เขามาพักแรมอยู่เกาะแก่งสะเลกอนใด เพราะช่วงนี้มันช่วงอากาศก็ร้อนเนาะ พักแรมอยู่กลางเกาะเดือนแจ้งเดือนอันนี้มันก็เป็นตากำลังตาเที่ยวพี่น้องนี่เบิ่งพระอาจารย์เพิ่นเนาะกำลังสิขึ้นเรือพี่น้อง อันนี้กับปลาพ่อคำเพชรได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ
เดินปลางามเด้
แต่ว่าเพิ่นขอซื้อก็บ่ได้ขาย บ่ได้ขายครับ
โอ้ขายก็บ่ซื้อแล้ว
เออขายก็บ่ซื้อบ่เพิ่นขอซื้ออยู่หากบ่ได้ขาย อืมเพราะว่าพี่น้องเพิ่นสั่งไว้ก็ได้ซ้ำนี่พอดี ขายแต่ปลาครึ่งปลาคั่งไปซั่นล่ะ
เอาเอาเครื่องนอนเจ้าหันไปเอาของมาไว้แพร่ เอาเครื่อง
อันนี้เจเพิ่นเจ้าของเจ้าของเรือพี่น้องนี่เพิ่นสิพานักท่องเที่ยวเพิ่นเขาไปเที่ยวเกาะแก่งสะเลกอนเนาะ
สวัสดีค่ะ
อ่าแม่ใหญ่ห้วยเจ้าของเพิ่น ดูแลหรือว่าครูบาอาจารย์เพิ่นมาในเกาะแก่ง มาเที่ยวแก่งสะเลกอนเพิ่นก็เป็นผู้ต้อนรับ เอาน้ำเอาในถวายพงถวายพระนี่แหละคือแม่ใหญ่ห้วยครับผม
ค่ะ
ซื้อปลาขายปลานำเด้อครับนี่เด้อ
แม่นค่ะ
แฟนเพิ่นก็เป็น คนขับเรือพี่น้องไทยลาวเฮาขามไปขามมาเพิ่นก็เป็นผู้ไปส่ง
ค่ะยับไปอีก
ก็คือพ่อใหญ่หัวผมผัวเพิ่น
พ่อยับไปฝุ่น
ไปพี่น้อง นี่มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องครูบาอาจารย์เพิ่นกำลังสิขึ้นเรือเนาะ
มาค้นเอาของ
สิเข้าไปเกาะแก่งสะเลกอน
ไปเบิ่งก่อนน่ะสิ
เรือก็ลำบักใหญ่ได้อพี่น้องเรือลำใหญ่ พ่อใหญ่หัวเพิ่นพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวเพิ่นก็มีเรือสองลำเด้อครับ
ก็ได้มาซะกันก็ได้
มีเรือสองลำเนาะ แต่ลำนี้เป็นลำใหญ่ที่สุดนี่พี่น้อง ลำใหญ่นั่งได้หลายคนพี่น้อง
แก้แก้ใช้หนึ่ง
เดี๋ยวครับเพิ่นเติมน้ำมันน้ำมันก่อน เพิ่นเติมน้ำมันก่อนเพิ่นอันนั้นก่อน เฮ้อพี่น้อง กำลังขึ้นเรือพี่น้อง เพิ่นกำลังพากันสิขึ้นเรือเนาะ จับเรือให้เพิ่นเด้อมันห้อยหัวมันสิออก เพิ่นสิตกน้ำได้ อ่ะ อ่ะเห็นเนาะ เพิ่น พอยังหัวว่ายับไปอีกครับยับไปอีกยับไปทางท้ายอีกเด้อ
มีสีเพิ่นให้นอนนี่
พี่น้อง อันนี้คือพ่อคำเพชรเคยเว้าว่ามีนักท่องเที่ยวอยากเข้ามาเที่ยวเกาะแก่งเสเลกอนก็จะมีเรือจังซี่แหละครับเรือพ่อใหญ่หัวนี่จะพา จะพาเขาไปนั่งอยู่เกาะพี่น้องจะพานั่งเขาไปอยู่เกาะเนาะอันนี้เพิ่นจะไปพัก พักไปนอนอยู่กลางเกาะเด้อพี่น้องเด้อทางครูบาอาจารย์เพิ่นนี่เด้ พ่อคำเพชรเคยเว้าในช่องเนาะว่าช่วงเดือนมีนาเมษาจะมีนักท่องเที่ยวมาพักแรม ค่ำซำนี้เพิ่นก็พากันมา เขาไป นอนพักแรมอยู่กลางเกาะพี่น้องนี่ดิเห็นภาพจริงๆเลยนี่พี่น้อง นี่ครับผม อากาศตะเวนกะกำลังสี่หาโมงแลงเนาะ พอดีเลยนี่พี่น้อง เรือลำนี้ก็นั่งได้อยู่ประมาณสิบคนละพี่น้องเพราะลำใหญ่เด้นั่งได้อยู่ประมาณสิบคนเนาะ แต่ แต่เพิ่นสิไปอยู่ประมาณ หกเจ็ดคนพี่น้อง อาจารย์สององค์ จะพากันเข้าไปนั่งพักแรมอยู่กลางเกาะ เรือก็ลำใหญ่เครื่องก็ใหญ่พี่น้องเครื่องสิบสามแห่งพุ่น เพิ่นสิพาเพิ่นเพิ่นสิไปทางใดแต่เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือภาพจริงๆเลยว่ามีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวแล้วก็ มานอนพักแรมอยู่เกาะแก่งสะเลกอน ภาพจริงๆครับผม พ่อคำเพชรก็เคยเว้าให้ฟังหลายๆเทื่อแล้วล่ะว่าจะมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวเนาะ เดี๋ยวขอสุกหัวเรือให้เพิ่นก่อนพี่น้อง
ปล่อยแน่
สุกหัวเรือให้เพิ่นก่อน เพราะว่า
ป้าไปก่อนโทรศัพท์
เรือเกินเกินน้ำตื้นเนาะ เพื่อพี่น้องบรรยากาศสวยๆงามๆเลย ผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายมีความสุขได้หลายกลางเกาะแก่งสะเลกอนนะพี่น้อง ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ออกไปแล้วพระอาจารย์เพิ่นจะไปนอนพักแรมครับพอออกนี่ อย่าโยมเนาะ นี่เนาะอันนี้คือบรรยากาศ พี่น้องสนใจอยากมาท่องเที่ยวแก่งสะเลกอนนานี่ครับเดือนมีนาเมษาเนี่ยก็มาได้นะครับมาได้มาได้ทุกมื้อเลยครับ จะมีเรือพญหัวล่ะบริคอยบริการเนาะ เขาไปส่งถึงกลางเกาะคนละพี่น้องนะ พระอาจารย์เพิ่น นี่พี่น้อง เพิ่นสิไปนอนอยู่กลางเกาะพุ่นได้พี่น้องมื้อเช้าเพิ่นจังจังสิสิขามมาสันเขาอยู่ อยู่ท่าเนาะอยู่อยู่แพนี่ละมั้งนี่ เพิ่นสิขามมาสันเขาสันหยังอยู่แพนี่แหละเบิ่งล่ะ แต่ยามคืนเพิ่นสิไปพักแรมอยู่กลางเกาะแก่งสะเลกอนพี่น้องไปแล้วไปแล้วพี่น้อง เพิ่นลงตัวนี้เพิ่นสิไปพักอยู่เกาะ เกาะที่พ่อคำเพชรเคยถ่ายลง YouTube หั่นล่ะพี่น้องเพราะว่าถาด ตาดแหล่งท่องเที่ยวมันดีเนาะ บรรยากาศยามคืนเดือนแจ้งๆสวยงามสามารถเดินเล่น สบายสบายพี่น้อง อ่ะไปแล้ว อืมครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงบ้านพ่อคำเพชรครับผมแก่งสะเลกอนดอนใหญ่ ยังมีเจ้าพอออกไม่ออกอีกบางส่วนเนาะอีกสองสามท่านเพิ่นบ่บ่บ่ไปนำ เพิ่นก็ดูแลสิ่งของอยู่ฝั่งทางนี้พี่น้อง นี่ครับผม เอาครับผมคลิปนี้พ่อคำเพชรก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกทุกแชร์ ทุกการรับชมเนาะครับผม พ่อคำเพชรก็ขอสวัสดีครับ